สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Unicorn Warrior กันนะครับ หลังจากที่เจ้าคาเคนได้ตื่นขึ้น มันก็ทำให้ยายปีศาจจิ้งจอกได้รู้ว่า ในตอนนี้พลังของเมลินดานั้นแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าครั้งไหนที่เธอเคยได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ซึ่งนั่นมันจึงทำให้เธอต้องยอมถอยไปก่อน และปล่อยให้เจ้าคาเคนที่กำลังคลั่งเป็นคนลงมือถล่มเมืองในขณะที่เธอกำลังฉวยโอกาสหนี ซึ่งถึงแม้ว่าเหล่านักรบยูนิคอร์นจะได้รวมพลังกันสู้อย่างสุดกำลัง แต่ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าคาเคนมันจึงทำให้พวกเขาทั้งสามไม่อาจต้านมันเอาไว้ได้ไหวซ้ำร้ายไปกว่านั้นก่อนที่เอมม่าเธอจะได้ใช้พลังเวทอย่างเต็มที่ เธอก็ดันมาพลาดท่าถูกโจมตีใส่เข้าอย่างจัง กระทั่งมารู้สึกตัวอีกที เอมม่าเธอก็ได้โผล่มาอยู่ในป่าพิศวงแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งครั้งหนึ่งเธอเคยเห็นมันในนิมิตมาก่อน ทว่าในระหว่างที่เอมม่าเธอกำลังสับสนอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีเด็กสาวน่ารักคนหนึ่งโผล่เข้ามาทักทายเธอที่ความเป็นมิตร พร้อมกับได้ชวนเอมม่าพูดคุยกันอย่างสนิทสนม จนมันทำให้เอมม่าเธอได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเด็กสาวคนนี้เธอก็คือเมลินดาตอนที่ยังเป็นเด็กนั่นเอง ซึ่งเมลินดาตอนเด็กเธอได้เล่าเรื่องของตัวเองให้เอมม่าฟังว่า เหตุที่ทำให้เธอต้องมาอาศัยอยู่ในป่าลึกแบบนี้นั้น
มันก็เป็นเพราะพ่อมดเมอร์ลินที่เป็นพ่อของเธอต้องการที่จะปกปิดพลังเวทอันมหาศาลของเธอเอาไว้ให้ห่างไกลจากผู้คน สถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนว่าเอมม่าเธอจะได้ย้อนกลับมายังช่วงเวลาในอดีตของเมลินดาโดยไม่รู้สาเหตุ ซึ่งเพื่อเป็นการพาเอมม่ากลับไปยังช่วงเวลาปัจจุบัน ทางเมลินดาตอนเด็กเธอจึงได้แอบพาเอมม่าเข้าไปยังห้องทำงานของเมอร์ลินเพื่อแอบเอาหินวิเศษที่ซึ่งเป็นตัวกลางเรียกประตูมิติมาใช้ในการส่งตัวเอมม่ากลับไปยังโลกอนาคต แต่ทว่าด้วยความไร้เดียงสาของเมลินดาที่ยังไม่สามารถควบคุมพลังอันมหาศาลของประตูมิติเวลาเอาไว้ได้ มันจึงทำให้หุ่นยนต์ปลาหมึกสุดชั่วร้ายได้หลุดเข้ามายังมิติที่พวกเธออยู่ ซึ่งโชคยังดีที่ก่อนทั้งสองจะได้รับบาดเจ็บ ทางพ่อมดเมอร์ลินเขาก็ได้โผล่เข้ามาระงับเหตุเอาไว้ได้ทัน และเพื่อเป็นการช่วยเอมมาทางเมลินดาเธอจึงได้ขอร้องให้เมอร์ลินช่วยส่งเธอกลับไปยังอนาคต แต่ทว่าพอเมื่อเมอร์ลินเขาได้เพ่งดูในนิมิต เขาก็ได้พบกับเรื่องน่าประหลาดใจที่ว่าแท้จริงแล้วเอมมาเธอถูกพลังบางอย่างดึงมาเพียงดวงจิตเท่านั้น ส่วนร่างกายของเธอนั้นยังคงอยู่ในโลกอนาคต ทว่ายังไม่ทันที่พวกเขาจะไขปริศนาได้กระจ่าง จู่ๆมอร์แกนผู้เป็นแม่ของเมลินดาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งพอมอร์แกนเธอได้รู้ความลับที่เมอร์ลินพยายามจะปกปิดพลังเวทอันแข็งแกร่งในตัวเมลินดาเอาไว้ เธอที่อยากให้ลูกสาวอยู่อย่างปลอดภัยแบบคนปกติทั่วไป ก็ได้ลงมือสูบพลังเวทของเมลินดาออกมา แต่ทว่าหนูน้อยเมลินดาเธอกลับขัดขืน และต้องการที่จะเก็บพลังเวทอันสวยงามของเธอเอาไว้ ซึ่งนั่นมันก็ได้ทำให้เกิดเป็นการปะทะกันระหว่างแม่มดสองแม่ลูกที่ได้ฟาดฟันพลังเวทใส่กันอย่างไม่ยั้ง ทว่าพลังเวทของเมลินดามันก็แข็งแกร่งเกินกว่าที่มอร์แกนจะรับไหว จนในท้ายที่สุดมอร์แกนเธอก็ถูกพลังเวทของเมลินดากลืนกิน จนตัวเองกลายไปเป็นวิญญาณร้ายและได้หนีหายไปอย่างไร้ร่องรอยซ้ำร้ายไปกว่านั้นเมลินดาเธอยังถูกพ่อมดเมอร์ลินกล่าวโทษอย่างรุนแรง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันก็ได้กลายเป็นแผลใจให้กับเมลินดามาโดยตลอดตัดสลับมาที่ฝั่งของวินสตันที่ถูกพวกนักรบยูนิคอร์นทิ้งไว้กลางทะเล ในขณะที่เขากำลังจะหิวตายอยู่นั้นเขาก็ได้เผอิญไปเจอกับเรือลำหนึ่งที่ทั่วทั้งด่านฟ้าเรือเต็มไปด้วยคราบเลือดและรอยขีดข่วนจากกรงเล็บของสัตว์ร้ายอะไรบางอย่างซึ่งในขณะที่วินสตันเขากำลังสำรวจดูรอบๆทันใดนั้นมันก็ได้มีมนุษย์หมาป่าโผล่ออกมากัดเขาจนได้รับบาดเจ็บทว่าถึงแม้ในท้ายที่สุดวินสตันเขาจะสามารถหนีรอดออกมาได้แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้รับเชื้อจากการโดนกัดจนทำให้ในตอนนี้เขาได้กลายไปเป็นมนุษย์หมาป่าไปซะแล้วตัดสลับกลับมาที่ฝั่งของเอมมาดูเหมือนว่าเวทมนต์ของเมลินดาจะช่วยให้เธอได้รับรู้ถึงอดีตอันแสนเจ็บปวดแม้ว่านั่นเมลินดาเธอจะไม่เต็มใจเท่าไหร่นักทว่าเวลาสำหรับการคร่ำครวญมันก็ได้หยุดลงเมื่อพวกเธอทั้งสองต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดเจ้าคาเคนกระทั่งในจังหวะที่ทุกคนไม่ทันได้ระวังตัวกันอยู่นั้นเรื่องไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อจู่ๆเจ้าคาเคนมันได้ฟาดหนวดใส่โคเปอร์นิคัสจนร่างแตกสลายออกเป็นชิ้นๆซึ่งทันทีที่เอมมาเธอเห็นแบบนั้นเข้าเธอที่โกรธสุดขีดก็ได้ปล่อยพลังเวทออกมาอย่างมหาศาลยิ่งกว่าครั้งไหนจนในท้ายที่สุดเธอก็สามารถจัดการกับเจ้าคาเคนลงได้สำเร็จแต่ทว่าชัยชนะในครั้งนี้มันก็ต้องแลกมากับชีวิตของสหายร่วมรบคนสำคัญอย่างโคเปอร์นิคัส หลังจากที่เจ้าคาเคนถูกสังหารลงทางหัวหน้าทีมสอบสวนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อมาตามเก็บกู้ซากความเสียหายซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันก็ได้ทำให้นายกเทศมนตรีของลอนดอนถึงกับต้องลงมาควบคุมสถานการณ์ด้วยตัวเองแต่ทว่าหัวหน้าทีมสอบสวนเขาก็ยังคงยืนการเสียงแข็งว่าเวทมนต์และวิญญาณต่างๆที่พวกชาวเมืองพูดถึงมันเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อทว่าบทสนทนาของทั้งคู่ก็ถูกขัดจังหวะโดยตาแก่คนหนึ่งที่ได้โผล่ออกมาเล่าถึงเบาะแสสำคัญให้พวกตำรวจได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องประหลาดทั้งหมดก็คือยายปีศาจจิ้งจอกตัวหนึ่งที่ได้ใช้เวทมนต์ปลุกเหล่าวิญญาณร้ายให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาถล่มเมืองมากไปกว่านั้นชายแก่เขายังรู้อีกด้วยว่าในตอนนี้ยายปีศาจจิ้งจอกเธอกำลังกบดานอยู่ในวิหารร้างแห่งหนึ่งซึ่งทันทีที่นายกเทศมนตรีเธอรู้แบบนั้นเข้าเธอก็ไม่รอช้าที่จะรีบสั่งการให้ทีมตำรวจนำกำลังไปจับกุมยายปีศาจจิ้งจอกในทันทีซึ่งเบื้องหลังข้อมูลของยายปีศาจจิ้งจอกที่ชายแก่เขารู้มานั้นแท้จริงแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของบุคคลปริศนาผู้หนึ่งที่คิดจะหักหลังยายปีศาจจิ้งจอกตัดสลับกลับมายังฝั่งของเหล่านักรบยูนิคอร์นในขณะที่ทุกคนกำลังหมดหวังอยู่นั้นจู่ๆเซงเขาก็เกิดปิ๊งไอเดียอะไรดีๆขึ้นมาโดยเซงเขาคิดว่าถ้าหากเขาสามารถเดินทางไปยังอนาคตที่โคเปอร์นิคัสจากมาได้บางทีเขาอาจจะรู้วิธีซ่อมให้โคเปอร์นิคัสกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งซึ่งพอเมื่อคิดได้ดังนั้นเซงเขาก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปยังมิติจักรวาลเพื่อออกตามหาประตูเวลาที่จะช่วยพาเขาไปยังอนาคตของโคเปอร์นิคัสแต่ทว่าเรื่องทุกอย่างมันกลับไม่ได้ง่ายแบบที่เขาคิดเอาไว้เพราะในอีกจักรวาลมันล้วนเต็มไปด้วยประตูมิติมากมายที่นำพาเขาไปสู่ห้วงเวลาที่ต่างยุคต่างสมัยมันจึงทำให้เซงเขาต้องใช้เวลาในการตามหาประตูมิติที่ถูกต้องเพื่อไปยังอนาคตที่ต้องการซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นพวกเมลินดาก็ได้นำชิ้นส่วนของโคเปอร์นิคัสไปยังโรงงานผลิตหุ่นยนต์เพื่อขอความช่วยเหลือจากแผนกซ่อมบำรุงของที่นั่นแต่ทว่าพวกเขาทั้งสองก็ต้องพบกับความผิดหวังเมื่อช่างของที่นั่นไม่สามารถซ่อมโคเปอร์นิคัสได้เลยแม้แต่คนเดียวทว่าในขณะที่พวกเขากำลังเคร่งเครียดกันอยู่นั้น จู่ๆหุ่นยนต์รับใช้ของออตโต้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและซึ่งถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่พวกเขาพบกันแต่ก็ดูเหมือนหุ่นยนต์รับใช้ของออตโต้จะรับรู้ถึงวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นกับเหล่านักรบยูนิคอร์นเป็นอย่างดีพร้อมกับได้เสนอให้ความช่วยเหลือด้วยการพาตัวโคเปอร์นิคัสไปซ่อมยังออตโต้อินดัสทรีนครลอยฟ้าสุดล้ำซึ่งมีออตโต้เป็นเจ้าของตัดสลับมายังฝั่งของพวกตำรวจที่ได้บุกเข้าไปจับตัวยายปีศาจจิ้งจอกในวิหารร้างแม้ว่าในทีแรกพวกเขาจะยังคงไม่เชื่อในเรื่องเวทมนต์และมองว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเหลวไหลแต่พอพวกเขาได้เข้าปะทะกับยายปีศาจจิ้งจอกมันก็ทำให้พวกตำรวจถึงกับเหวอจนทำอะไรไม่ถูกซึ่งในเวลานั้นเองมันก็ทำให้ยายปีศาจจิ้งจอกรู้ตัวว่าในตอนนี้เธอกำลังถูกทรยศจากบุคคลปริศนาตัดสลับกลับมาที่พวกเอมมาที่ได้เดินทางมาถึงนครยานยนต์และพบเข้ากับออตโตนักประดิษฐ์สุดล้ำผู้เป็นต้นกำเนิดวิทยาการต่างๆมากมายในเมืองแห่งนี้ซึ่งพอออตโตเขาได้ลองดูชิ้นส่วนต่างๆของโคเปอร์นิคัสอย่างถี่ถ้วนดูแล้วมันก็ทำให้เขารู้ได้ในทันทีว่าคนที่สร้างโคเปอร์นิคัสขึ้นมาจะต้องเป็นตัวเขาในอนาคตอย่างแน่นอนและถึงแม้ว่าในตอนนี้ออตโตเขาจะยังไม่รู้วิธีซ่อมโคเปอร์นิคัสแต่เขาก็รับปากจะช่วยอย่างเต็มที่และขอเวลาสักพักเพื่อหาวิธีซ่อมโคเปอร์นิคัสให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งในระหว่างที่รอออตโตอยู่นั้นเมลินดาเธอก็ได้พยายามจะหยุดความคิดฟุ้งซ่านของตัวเองที่ได้ยินเสียงของเอมม่าซึ่งดังอยู่ในหัวตลอดเวลาเพื่อคอยปลอบใจว่าการตายของแม่เธอนั้นมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าเมลินดาที่ไม่ต้องการให้เอมม่าเข้ามายุ่งกับชีวิตเธอก็เอาแต่ผลักไสเอมม่าโดยไม่ได้สนใจคำปลอบโยนเลยแม้แต่น้อยทว่าก่อนที่เรื่องราวจะลุกลามไปมากกว่านี้ออตโต้ที่ซ่อมโคเปอร์นิคัสจนเสร็จก็ได้เข้ามาขัดจังหวะซะก่อนซึ่งก็น่าเศร้าที่ถึงแม้ออตโต้เขาจะสามารถซ่อมโคเปอร์นิคัสจนสภาพภายนอกกลับมาเป็นปกติแต่เขาก็ไม่สามารถนำเอาจิตวิญญาณที่ได้รับพลังจากยูนิคอร์นกลับคืนมาได้กระทั่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่นั้นจู่ๆยายปีศาจจิ้งจอกเธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับได้โจมตีใส่เหล่านักรบยูนิคอร์นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวซึ่งในระหว่างที่เมลินดาเธอกำลังสู้กับยายปีศาจจิ้งจอกอยู่นั้นทางเอเดตที่เฝ้าดูอยู่เขาก็ได้พบว่าต้นตอพลังของยายปีศาจจิ้งจอกมันก็คือวิญญาณปีศาจชั่วร้ายที่พวกเขาต่อสู้กับมันมาเป็นระยะเวลายาวนานหลายทศวรรษนั่นเองซึ่งพอรู้แบบนั้นเอเดตเขาก็ไม่รอช้าที่จะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของตนเข้าจัดการกับยายปีศาจจิ้งจอกจนในท้ายที่สุดเหล่านักรบยูนิคอร์นพวกเขาก็สามารถขจัดเจ้าปีศาจร้ายให้สูญสลายไปจนหมดสิ้นและปกป้องโลกเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งทว่าในระหว่างนั้นเองจู่ๆเซงที่ออกตามหาประตูมิติก็ได้กลับมาพร้อมกับนำความลับสำคัญที่เอเดตเขาซ่อนเอาไว้มาบอกกับทุกคนโดยความจริงนั้นเอเดตเขารู้วิธีที่จะซ่อมโคเปอร์นิคัสมาโดยตลอดหนำซ้ำความลับที่เอเดตเขาได้ซ่อนไว้มันยังเกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเขาอีกด้วยหลังสิ้นประโยคนั้นเซงเขาก็เอาแต่ท่องภาษาที่ไม่มีใครฟังรู้เรื่องซ้ำไปซ้ำมาจนทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เต็มไปด้วยปริศนามากมายที่ยังไม่อาจหาข้อสรุปได้และ Unicorn Warrior part ที่ 5 กับ 6 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้